จาก Boytoyrc สี่มนครนี้พี่หมูนะครับอ่ามารับ Mini Two นะครับเนี่ยครับกำลังนั่งสมัครแอปอยู่นะครับมือใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามารอชมพี่หมูบินกันนะครับผมเดี๋ยวผมเอาภาพมาฝากครับผมครับสวัสดีครับนะครับอ่าพี่หมู first flight กับ Mini Two นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอรถกระบะแป๊บนึงนะครับครับ V ครับอ่าเนี่ย V V ครับ V V ลง สวยครับ อ่า take off ครับดันขึ้นมาเบาฝั่งซ้ายครับเนี่ยครับขึ้นลงขึ้นเลยพี่หมูขึ้นเลย โอเคเบาครับเบาอ่าเดี๋ยวนะครับ อ่ารอแป๊บหนึ่งรอ home point แป๊บหนึ่งแล้วก็เดินหน้าไปที่กว้างหน่อยนะครับแล้วก็ต้นไม้อ่าลองเลยครับพี่หมูลองค่อยๆนะครับค่อยๆอ่าค่อยๆอยู่ตรงนี้ก่อนขึ้นลง อ่าอ่าอันนี้รอ home point ครับใช่มันมันยังไม่ให้ก็คือรอจับดาวเทียม อ่าเขาจะรอจับดาวเทียมเนี่ยครับดาวเทียมต้องได้ เนี่ยต้องได้ประมาณเก้าถึงสิบดวงเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยพอสิบดวงมันจะอัปเดตแล้วก็คือตอนนี้เขารู้จักว่าตรงนี้เป็น home point อัปเดตแล้วพี่หมูฝึก control ก่อนเลยครับ ขึ้นท่าแหละนั่นแหละพี่หมูแจ๋วครับ อ่าค่อยๆนะครับค่อยๆอ่าเพราะว่าเราเราบินใต้ต้นไม้มันจะอันตรายนิดนึง อ่าเดี๋ยวนะครับฝึก ฝึกเลยพี่หมูไม่เป็นไรครับน้องบอลไม่รีบ <laughs> ได้เลยพี่หมูแล้วแหละค่อยๆฝึกครับได้ ผมเตรียมแบบไม้อีกก้อนแล้วครับ ขึ้นไปสองพอดีพี่หมูจะถือไปไอ้นี่นะครับตรวจงานโซลาร์เซลล์นะครับเนี่ยครับผมก็เนี่ยให้ซ้อมไปด้วยเลยเนี่ยครับอ่าพี่หมูแล้วก็ซ้อมไปด้วยเลยปรับลงมาดูอย่างเงี้ยครับใช่ครับโอเคครับ อ่าเนี่ยแหละครับแจ๋วพี่หมูนะครับโอ้โหเป็นไงครับนี่ครับ อ่ะเลยยกเลยขอสามสิบครับพี่หมูที่เราตั้งกันไว้เลยนั่นแหละเนี่ยแหละพี่หมูสวยครับเห็นไหมครับ อ่าตอนนี้ความสูงสามสิบนะครับผมขอความไกลด้วยสามสิบ โอเคครับ record อ่าเหมือนกับนี่ไปเลย เหมือนกับเราตรวจหลังคาไปเลยทีนี้เดินหน้าครับพี่หมู อ่าเป็นเป็นความไกลเป็นความไกลนะครับทีนี้ ไปเลยไปเลยครับพี่หมูไปเลยครับไปเลยนั่นแหละแต่ละไปเลยครับ อ่าดูดูไม่ต้องดูเดี๋ยวผมดูโดรนให้ครับพี่หมูอ่าพี่หมูดูจอดูจอเลยนั่นแหละครับอ่าฝึกตรวจ นั่นแหละครับโอเคเบาเบาครับพี่หมูโอเคอ่านะครับฝึกซูม โอเคสวยครับสวยสวยครับพี่หมูได้ครับอีกทีหนึ่ง อ่าทีนี้ตามที่น้องบอยบอกเลยครับกดนิ้วโป้งครับ นิ้วโป้งค้างครับซูมไม่เห็นหลังคาตรงนี้เลยครับ อ่าเอาใหม่ครับ นิ้วโป้งกดเลยครับแล้วก็นิ้วชี้ครับทำงานไปพร้อมกับนิ้วโป้งทำงานไปพร้อมกันครับนั่นแหละครับนะนั่นแหละพี่หมูเจ้าครับกรณีที่เราแบบนะอยากจะเห็นแบบว่าหลังหลังอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับโอเค ค้างเลยโอเคนั่นแหละครับพี่หมูเจ้าครับอ่ะทีนี้ก็ stop record ปึ๊บเปลี่ยนเป็นถ่ายภาพนิ่งกดนิ้วโป้งหนึ่งที ครับกดนิ้วโป้งหนึ่งทีครับพี่หมูแล้วก็เอาที่ถนัดเลยใช่กดเลยครับโอเคนะครับได้มุมนี้ละเดี๋ยวผมขอความสูงขึ้นนิดนึง อัดขึ้นไปเลยพี่หมูนี่ อ่าสักสี่สิบกำลังสวยแล้วก็หันนี่ครับ หันทางซ้ายโอเคครับ zoom in สวยครับทีนี้ zoom out ออก นี่แหละครับไม่เป็นครับพี่หมูอ่า zoom in เลยสวยๆโอเคครับ อ่า แล้วก็ซูมเอาครับพี่หมู นั่นแหละครับ แจ๋วครับ อ่า แล้วเราก็อาจจะแบบนี่ครับปื๊ดเบาๆอยู่ยังอยู่ที่มือเราครับพี่หมูถูกไหมครับ ถ้าไวเราก็จะเวียนหัว เนี่ยสไลด์ไปเบาๆอย่างเงี้ยครับปื๊ดอ่าเนี่ย stop record อ่า เนี่ยครับ จะเป็นประมาณนี้เลยครับ
Return to home.
อ่าเห็นไหมครับ พยายามหาที่โล่งๆหน่อยก็ได้ครับพี่หมูหาที่โล่งๆหน่อย ไปถึงก็กลับไปอย่างเงี้ยเราหาที่โล่งๆนิดนึงก็ได้ครับ มันจะมันมันจะชินจะชินหน่อยอันนี้มันแคบไปเนี่ยครับ อ่าอย่างเรา take off ใต้ต้นโอเคเริ่มหนึ่งสองสามกดครับพี่หมูเจ๋วครับ แล้วก็นี่ครับพี่หมูอ่านะครับ แล้วก็กดลงค้างไว้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยครับ ซ้าย นี่ครับตัวนี้ข้างข้างเดียวครับ ลงค้างเลยครับ ค้างครับ กดลงค้างไว้เลยนะครับ ค้างไว้เลยลงค้างไว้เลยครับ ค้างไว้เลยครับ ค้าง ฝากสุดยอดครับ นี่นะครับ <laughs> ค้างครับลงค้าง โอเคนะครับ นี่นะครับ first flight นะครับครั้งแรกนะครับขอบคุณพี่หมูมากครับผม ครับสวัสดีครับ โอเคหนึ่งแตะสองครั้ง โอเคครับ สบายครับอย่างนี้สวยงามมากเลยครับโอเคนะครับนี่จบคอร์สแล้วนะครับกำลังให้พี่หมูพับขาเก็บกับใส่ฝาครอบ gimbal นะครับ โอเคครับ อ่าครับ อ่า ให้กล้องได้ center นั่นแหละครับ ได้แล้วตรงกลางแล้วแล้วก็ให้เข้ากดบอกนั่นแหละโอ้โหนิดเดียวง่ายไหมครับ ง่ายครับผมครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับ